อ่ามื้อนี้ครับรอบรอบเที่ยงครับผมออกมาแต่เช้าแล้วครับมื้อนี้จัดส่ง ดี ซี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ จี ครับผมอ่าตัวนี้จัดส่งลูกค้า อำเภอนายูงครับผมจังหวัดอุดรอันนี้จัดส่งฟรีครับถึงบ้านเลยครับ จังใดก็นำไปใช้งานต่อไปก็มันหมานครับเฮงๆรวยๆครับส่วนผู้ขายก็บ่ได้ค่าประตูครับผมอ่าสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามก็ได้นะครับเด้อรถมือสองครับไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถไถ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆครับ พอมีให้เลือกชมครับอ่าอยู่ที่สาขาอำเภอสีชมพูครับผมจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หก หก สี่ ขอบคุณครับ